ว่ากันว่าใครก็ตามที่ได้ดื่มน้ำจากบ่ออัลฮายะแม้แต่หยดเดียวก็ตาม คนคนนั้นก็จะมีชีวิตไปชั่วนิรันดร์โดยที่คนคนนั้นจะไม่เจ็บไม่แก่ไม่ป่วยและไม่ตายจนถึงวันเกียรมะแม้กระทั่งดาจาเองมาลาอิกัตจิบรีลก็เคยพาเขามาอาบน้ำณสถานที่แห่งนี้ทำให้ดาจาดื่มน้ำจากบ่อแห่งนี้ทำให้ดาจามีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ และสถานที่ที่ว่านี้ก็มีชื่อว่าบ่อน้ำอัลฮายะนั่นเอง และนี่น่าจะเป็นสถานที่ลึกลับที่สุดในโลกอิสลามที่ได้มีกล่าวในคัมภีร์อัลกุรอาน เพราะในวินาทีที่อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างโลกนี้ อัลลอฮ์ได้ทรงเอาน้ำจากสวนสวรรค์และก็ได้ปล่อยมายังพื้นโลก และหลังจากนั้นน้ำเหล่านั้นก็ได้ก่อตัวมาเป็นบ่อน้ำอัลฮายะอย่างที่กล่าวมาขั้นต้นนั่นเอง หรือถ้าคุณอยากจะลองมีชีวิตที่เป็นอมตะ หรือคิดอยากจะลองไปกางเต็นท์หรือว่าการแผนที่ออกไปค้นหาณสถานที่ตรงนี้เลยแล้วก็ <laughs> บอกได้เลยว่าคุณคิดผิดอย่างมหันต์เพราะว่ากันว่าณสถานที่แห่งนี้มีทั้งยีนและก็ชัยตอนคอยเฝ้าอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าการเฝ้าเพื่อไม่ให้ใครเข้าไปนะ แต่เป็นการเฝ้าเพื่อจะได้เข้าไปลิ้งรสของน้ำอารหยะสักครั้งหนึ่งเพื่อได้ชีวิตที่เป็นอมตะ แต่เนื่องจากสถานที่แห่งนี้ถูกเฝ้าด้วยทั้งนบีอิดริส มันก็ทำให้ยีนทั้งหลายได้แต่วนเวียนบริเวณรอบๆเท่านั้น และเราก็ได้เห็นหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องนี้เอาไปสร้างหนัง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหนัง Pirates of the Caribbean ภาคสี่นั่นเอง และก่อนที่วิดีโอนี้จะสิ้นสุดลง ผมมีคำถามอยากจะถามครับ ว่าทำไมชาวยิวถึงอยากได้มัสยิดอัลอักซอกันมากนัก หรือว่าเบื้องล่างใต้ตรงพื้นมัสยิด มีอะไรกันแน่ <laughs>